ท่าเรือท่าเรือ
ท่าเรืออินจอย เนี่ยถ้านอนตรงโน้นก็นอนอยู่นั่นแหละ
เหงาใช่ไหม อันนี้คึกคักกันเยอะเลยนะ
ใช่ใช่
สนุกเลยเนี่ย
ถ่ายรูปรู้ว่าค่อยมาถ่ายถ่ายเลย
ถ่ายเลยถ่ายเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันมืดแล้วฮะ
เอ้ยมาพักวันนี้ชอบ
สวยนะแม่นะ
สวยสวย ว่า ถ้าเราจะเหมาเรือเที่ยวก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับแม่เหมาเรือเที่ยวก็ได้
อ่า อ่าใช่ ไม่บอก ไม่ไม่ใช่ว่าราคานะราคาก็แพงแต่ไม่เกี่ยงเพราะไม่ถึงว่าด้วยเงียบพันนิสานอนเหงาอ่ะมันแล้วห้อง ห้องคนเดียวเอ้ยห้องห้องเท่าแต่เราคนเดียวมั้ง
คือไม่ต้องไปไหนแล้วครับนั่งสมาธิกันเลยทีเดียว
อืมนั่นแหละ นี่เลยตรงนี้ดูดิ
ดูดิคลิกครื้นนี่
อืม ใช่
ร้อยนี่
ต้มยำปลาน้ำโขงเออใช่ใช่ใช่
เนี่ยเราอยากกินแบบนี้ครับ ลูกอยากกินปลาแบบนี้ครับ
ใช่เอาเลยสั่งเลยสั่ง
สั่งเลยนะ
ครับ
ใครเป็นเจ้ามือ
แม่เนี่ย
ไอ้ยันละก้า
แม่จ่ายแม่บอกแล้วว่าแม่
<laughs> เศรษฐีเงินผ่อนก่อนไอ้เศรษฐีเงินเงินเครดิตก่อน
ไม่แต่ถึงลูกนี้ไม่แรงเลยเหรอลูกนี้ไม่แรงเลยอะไรแกเธออวยพรวันเกิดคนนั้นไม่ได้อ๋อ
อันนี้
ก็เมาอยู่เลยไม่รู้มันกินอะไร
นึกว่าไฟแนนซ์จะมายึดรถวันนี้
เมา
มาค่ะนั่งได้นะคะ ต้มยำปลาน้ำโขงผัดเผ็ดผัดฉ่าก็มีค่ะ
อื ม
มีปลาดุกปลากดปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมก็มี
สามเหลี่ยมทองคำ ตรงนี้ก็คือบริเวณที่ แม่น้ำลวก ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขงนะครับ ข้างหน้านั้นคือท่าเรือของจีน ที่มาสร้างอยู่ในแผ่นดินลาว เห็นหมอกยามเช้า สวยงามจริงเลย
แม่โขงแม่โขงยามเช้า
อืม
อากาศดี สวยมากสวยมาก นี่มันแพเก่าอะนะ หรือว่านะ
น่าน่าจะแพงที่ เลิกปลดประจำการละ
เออ มาเย็นน้ำจมมันนะไอ้น้ำ
อืม
ไม่ใช่ที่ไม่ใช่แพเป็นที่จอดเรือ
เออใช่ใช่ซองจอดเรือฮะ
นะ
เป็นซองจอดเรือ
อ๋อ นี่อยู่ในสันหลัง
เดียวจากทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ตัวนะคะดูฝิ่นทั่วโลกเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ชนิดค่ะ จะมีแค่ชนิดนี้ชนิดเดียวที่น้ำยางสามารถผลิตฝิ่นได้ ก็คือในน้ำยางของตัวนี้เนี่ยจะพบ
อ๋อ
สารมอร์ฟีนแล้วก็โคดีนค่ะ ที่ใช้ในที่ใช้ในทางการแพทย์ ก็จะมาจากต้นนี้ต้นเดียว แต่ว่า
อืม
ชนิดนี้เนี่ยจะมีอยู่สี่สีด้วยกันนะคะ ตามที่เห็นตรงนี้ก็จะมีสีขาว สีแดง ชมพู แล้วก็สีม่วงค่ะ แต่ว่าสีที่จะให้น้ำยางเยอะหน่อยนึงก็จะเป็นสีขาวค่ะ
สีขาว
อืม
จากสองร้อยห้าสิบพันมีพันนี้พันเดียว
พันเดียวค่ะ
และพันเดียวมีสี่สีแต่สีที่ให้น้ำยางเยอะที่สุดก็คือสีขาวอ๋อใช่ครับ
ใช่ค่ะ เยอะสุดก็คือสีขาวค่ะ
พันธุ์อะไรลูก
Papaver somniferum ค่ะ
ป่าเป้า
ปับเป้า
Papaver somniferum
ปับเป้าเวส
ป่าเป้าเว
ค่ะ
นิฟอรัม
เซมิฟอรัมอ๋อในนี้มีอ๋อเนี่ย
เหมือนตรงนี้ ใช่ตรงนี้มี
ป่าเป้าเว
อย่างอย่างเนี้ยค่ะพวก
นี่ก็คือ
เป็นตระกูลเดียวกันเลยก็คือตระกูล
ตระกูลของฝิ่น
อืม
ป๊อปปี้ค่ะ
อื
แต่ว่า
ม
อย่างอย่างตัวพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้พบว่า
ปับเป้าเว ซัมนิฟอรัม
มีสารอะไรนะคะ ก็คือจะปลูกไว้ประดับสวยงามอะไรพวกนี้ได้ค่ะ
ประดับสวยงามอ๋อพวกนี้นะ
แต่ว่าจะมีแค่ตัวด้านล่างตรงนี้นะคะ Papaver somniferum ตัวนี้
ป่าเป้าเวเซมิฟอรัม
หรือว่าตัวที่จำลองฝั่งนี้
อ๋
อื
ค่ะ
อ
ม
ซึ่งเมล็ดฝิ่นของตัวนี้ก็กินได้นะคะ
เมล็ดมัน
ใช่ค่ะในในโซนยุโรปอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะไปเหมือนกระบวนการคั่วผ่านกระบวนการที่เขาเอาไปคั่วไปอะไรพวกนี้ให้มันอยู่นานขึ้นอะไรเขาจะโรยบนท็อปปิ้งขนมปังเนี่ยค่ะ
อ๋อ
แล้วมันจะมีสารมอร์ฟีนอะไรพวกนั้นไหมครับ
อ่าก็ไม่มีค่ะมันจะเป็นพวก
จะมีแต่ในน้ำยาง
อืมใช่ค่ะ
เอาแต่อ๋อเอา
แคลเซียมอะไรพวกนี้จะอยู่ในเมล็ด
น้ำยางอืม ค่ะ
ค่ะแต่
อืม
อย่างตัวเนี้ยค่ะจะเป็นตัวจริงที่น้ำยางผ่านการเออที่กระป๋อกระป๋อกตัวเนี้ยผ่านการกรีดเอาน้ำยางออกเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม กลีบ อ่ากระเป๋อใช่อ่าค่ะใช่ค่ะ
รอบต่อไปไทยค่ะ
ไซนิโฟรัม ไซนิโฟรัม
ก็ตัวนี้ แต่ก่อนเนี่ยบ้านเราก็จะปลูกตัวนี้ เพราะว่ามันมีประโยชน์นะคะ
มีประโยชน์อ่า ใช่
แต่ว่าพวกนี้อาจจะไม่ปลูกเพราะว่าปลูกไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ค่ะ
ไม่เกิดประโยชน์อะไร
เดี๋ยวถามแบบโง่ๆนะลูกปัจจุบันนี้ยังเห็นมั้งไหม
อ่า
ยังมีอีกบ้างไหมที่แอบปลูกอะไรอย่างเงี้ยยังมีใช่ไหมลูกอืม
ยังมีอยู่ค่ะ อาจจะยังมีค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเคยเห็นเด็กๆที่มาจากอมก๋อยอะมามาเข้าค่ายอะไรพวกนี้ก็ยัง
ค่ะ
อ๋อหนูเคยเห็นต้นนี้ที่บ้านอะอะไรเงี้ยอาอาจจะใช่ค่ะอาจจะยังมีรับรองนี่ยังมีอยู่ในบางพื้นที่ที่เราไม่สามารถเข้าถึงอะไรพวก
อ๋อนั่นน่ะอายุยังน้อยอ่ะนะอืม ยังมีอยู่ใช่ค่ะอืม ค่ะ
ครับ
นี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าถาม
ผม
อืม
ในประเทศไทยนี่หยุดในการปลูกละตัวนี้ตัวนี้ลง
ใช่ค่ะอืม
ผมเคยได้ยินไม่รู้จริงหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเหมือนกับมันอาจจะในพื้นที่ห่างไกลเวลาที่เขาปลูกผักกาดกินกันเนี่ยบางทีการปลูกฝิ่นใกล้ๆมันทำให้ผักกาดอร่อยขึ้นด้วย
อ่า อ๋ออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
อันนี้มัน
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังมีเขาเขายังมีการเปิดให้ปลูกแบบถูกกฎหมายเลยเพื่อมาใช้ในทางการแพทย์โดยเฉพาะนะคะมันจะมีอยู่ที่ประเทศตุรกี
อื
อ่าที่เกาะทัสมาเนียประเทศออสเตรเลียแล้วก็ที่ทางตอนเหนือของประเทศอินเดียค่ะสามประเทศ
มต่างประเทศอืม ค่ะ อ๋อ
อืม
อืม อืม
ตอนกรีดมันขาวเหรอไหม
ใช่ใช่แม่เห็น
เปลี่ยนแต่ว่าเล็มเล็มปฏิกิริยาเล็มอะไรพวกนี้เสร็จแล้วมันจะเปลี่ยน
อ๋อนี่คือยาง
อืม
เป็นสีน้ำตาลหน่อยนึงเนี่ย
ฝิ่น
อืม
ฤดูการทำไร่ฝิ่นบริเวณสามเหลี่ยมทองคำก็จะเริ่มตั้งแต่เดือน กันยาไปจนถึงเก็บเกี่ยว ตอนเดือนกุมภา
ณ ดินแดนแห่งเทือกเขาสลับซับซ้อน ทางเหนือสุดของประเทศไทย อันเป็นชายแดนติดต่อกับสหภาพพม่า และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีสายน้ำโขงเป็นพรมแดน และเส้นทางสืบสานวัฒนธรรม นับเนื่องเป็นเวลาช้านาน ดินแดนที่ดูสวยงามแห่งนี้กลับเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกว่า สามเหลี่ยมทองคำ และได้รับการกล่าวขานว่าเป็นพื้นที่อันตราย ดินแดนแห่งฝิ่น
เนี่ย
พืชพันธุ์แสนสวยที่แฝงพิษภัย
เนี่ยแม่เห็นแบบนี้เลย
ยาเสพติดนานาชนิด สงครามการเมือง คอร์รัปชัน และอาชญากรรมระดับโลก ฝิ่นเป็นพืชที่ทั่วโลกรู้จักดีว่ามีสรรพคุณทางยา จึงมีการปลูกฝิ่นกันมานานหลายพันปีมาแล้วในที่ต่างๆของโลก ภายหลังจึงปรากฏผลร้ายกลายเป็นสิ่งเสพติดทำลายสุขภาพ ทำลายเศรษฐกิจ และอาจแปรรูปเป็นยาเสพติดร้ายแรงชนิดอื่นๆ
ฉีดนะนะ
จึงมีผู้ลักลอบปลูกฝิ่น ลักลอบค้าฝิ่น กอบโกยผลกำไร สร้างความร่ำรวยบนความพินาศของผู้ตกเป็นเหยื่อ และกฎหมายมิอาจหยุดอาชญากรเหล่านี้ได้ อันที่จริงการปลูกฝิ่นอย่างจริงจังในสามเหลี่ยมทองคำเกิดขึ้นเมื่อไม่เกิน หกสิบ ปี แต่มีการขยายกำลังการผลิตอย่างรวดเร็ว จนดินแดนแห่งนี้กลายเป็นแหล่งผลิตและจำหน่ายฝิ่นแหล่งใหญ่ที่สุดของโลกในช่วงปลายศตวรรษที่ผ่านมา แม้ว่าทางราชการจะพยายามหลายวิถีทางที่จะหยุดการปลูกฝิ่นและขบวนการลักลอบค้ายาเสพติด แต่ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ผลเต็มที่ เพราะดินแดนแห่งนี้เป็นเขตต่อแดนสามประเทศ อีกทั้งประชากรส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเขา ซึ่งมีวิถีชีวิตยากจน และขาดความรู้ความเข้าใจถึงภัยอันร้ายแรงของยาเสพติด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้พระราชทานความช่วยเหลือ และพระราชทานแนวพระราชดำริในการแก้ปัญหาความลำบากยากจนของราษฎร ในเขตภูเขาหลากหลายโครงการ อาทิ การจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อการศึกษารูปแบบที่เหมาะสมของการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำลำธาร อันจะเป็นทางให้หน่วยราชการและชาวบ้านได้ร่วมกันแก้ปัญหาต่อไป รวมทั้งการดำเนินงานโครงการหลวงเพื่อจัดสรรอาชีพใหม่ให้ชาวเขาเป็นต้น
เนี่ย
แต่ก่อนนี้ก็ทำอะไรที่นี่หรือเปล่า
และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ก็ได้ทรงริเริ่มโครงการพัฒนาเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าธรรมชาติ และฟื้นฟูสภาพชีวิตของผู้คนในเขตภูเขาจังหวัดเชียงราย ที่เคยแห้งแล้งกันดารจนกลับฟื้นตัว ทำให้คนเหล่านี้มีทางเลือกอื่นในการประกอบอาชีพ
ดูแล้วคิดถึงนะ
โดยไม่ต้องพึ่งพาการปลูกฝิ่นและเสพฝิ่น
นั่นนะ
นับแต่นั้นมาชีวิตของชาวเขาในเขตเชียงรายก็เปลี่ยนไป ได้เรียนรู้วิชาการต่างๆ ฝึกฝนอาชีพ สุขภาพอนามัยดีขึ้น สามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรม หัตถกรรมเลี้ยงตัวเองได้อย่างดี สมเด็จย่าพระราชทานชีวิตใหม่ให้พวกเขา ชีวิตที่มีวัฒนธรรมประเพณี ชีวิตที่ได้อยู่กับธรรมชาติ ชีวิตที่มีศักดิ์ศรี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนียังทรงมีพระราชดำริที่จะให้ประชาชนทั่วไปได้รับความรู้เรื่องฝิ่นในบริเวณสามเหลี่ยมทองคำและเรื่องราวของฝิ่นที่เกี่ยวข้องกับสังคมโลกเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันและเพื่อให้ชาวโลกร่วมมือกันต่อต้านมหันตภัยของยาเสพติด หอพิพิธนิทัศน์อุทยานเฉลิมพระเกียรติสามเหลี่ยมทองคำแห่งนี้จึงเกิดขึ้นโดยการดำเนินงานของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หอพิพิธนิทัศน์เป็นอาคารสามชั้น มีลิฟต์สำหรับผู้ใช้รถเข็นและผู้สูงอายุอยู่ใกล้บริเวณบันได ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉิน เมื่อได้ยินสัญญาณเตือนภัย ขอให้ท่านใช้ทางออกฉุกเฉินที่อยู่ใกล้ที่สุด หากท่านต้องการความช่วยเหลืออื่นใด สามารถแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบได้ทันที นิทรรศการทั้งหมดจัดแสดงเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกัน ส่วนแรกแสดงประวัติความเป็นมาของฝิ่น เริ่มจากยุคอารยธรรมโบราณ เส้นทางการแพร่กระจายฝิ่นจากโลกตะวันตกสู่โลกตะวันออก สงครามฝิ่นในประเทศจีน และฝิ่นในประเทศสยาม ส่วนที่สองแสดงผลกระทบของฝิ่นได้แก่ปัญหาอาชญากรรมและความพยายามในการต่อต้านยาเสพติดทั่วโลก ฝิ่นใช้ให้ดีเป็นยามหัศจรรย์ ผลร้ายของสารเสพติดที่มีต่อร่างกายและจิตใจ ผลกระทบของการเสพติดที่มีต่อสังคมและเศรษฐกิจ นิทรรศการจบลงในห้องคิดคำนึงเพื่อท่านได้ใคร่ครวญถึงประสบการณ์และสถานการณ์ต่างๆ โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่านิทรรศการในหอพิพิธนิทัศน์จะเป็นแหล่งเสริมสร้างความรู้ที่มีคุณค่าและเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านมีส่วนร่วมคิดร่วมต่อต้านพิษภัยของยาเสพติดที่อาจก่อให้เกิดความพินาศแก่มวลมนุษย์ สมดังพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ด้านนี้เลยค่ะ